ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน โดยโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 จัดตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 3 เพื่ออบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 4/67 ณ กองบิน 41 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รับสมัครเฉพาะผู้อยู่ใน 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 200 คน ทุกสาขาอาชีพ อายุระหว่าง 18 ถึง 50 ปี เพื่อเข้ารับการคัดเลือก เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 1 ธันวาคม 2566 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์วันที่ 13 ธันวาคม 2566 โดยแบ่งการสัมภาษณ์เป็นภาคเหนือตอนล่างวันที่ 20 ธันวาคม 2566 ณ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ภาคเหนือตอนบนวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ณ ค่ายกาวิละ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นต้นแบบผู้นำจิตอาสา เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานใบประกาศนียบัตรพร้อมทั้งได้รับพระราชทานเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ติดต่อขอรับแบบฟอร์มการสมัครได้ที่ที่ทำการปกครองอำเภอ ที่ทำการปกครองจังหวัด หรือใช้แบบฟอร์ม Facebook จิตอาสาภาคเหนือ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0810878869 ในเวลาราชการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรง